สวัสดีครับอ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ผมที่รับชมคลิปนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมา เอ่อแนะนำนะครับ วิธีตั้งค่านะครับ ตั้งค่า live control นะครับอ่าที่อยู่ที่อยู่เทิงเอ่อ pitch bend นี่ครับผม ที่อยู่เทิง pitch bend อยู่ฝั่งเอ่อซ้ายมือนะครับผม เอ่อที่มันมีในรุ่นเอ่อ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดห้านะครับผม เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดห้า เอส เอ็กซ์ เจ็ดร้อย เก้าร้อยนะครับผมอ่าที่มันมีอันนี้ครับปุ่ม knob สองปุ่มนี้เนาะ อ่าซึ่ง บางคนก็ อาจสิรู้แล้วหรือบางคนก็อาจสิบ่รู้นะครับอ่าผมก็สิมาบอกมื้อนี้นะครับว่า เอ่อมันใช้งานจั่งใดนะครับ หรือมีไว้เฮ็ดหยังนะครับผมอ่า อันดับแรกครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเลยครับ กดปุ่มเอ่อนี่ครับผม Add Sync นะครับ Add Sync ปึ๊บนะครับผม กดแล้วมาเบิ่งในจอครับอันนี้ อ่าจอมันสิขึ้นแบบนี้นะครับผมนี่นะอ่ากดใหม่กดใหม่ กดใหม่นะครับผมปึ๊บนี่มันขึ้นแบบนี้นะครับผม อ่าอันดับแรกนะครับ มันสิอยู่เลขหนึ่งเนาะมันเขียนว่า เอ่อ voice filter นะครับ left side อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับอ่า voice effect นะครับ อ่าแสดงว่า knob ฝั่ง knob ฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยนี่ครับคือ ประโยชน์ของมันนะครับ ชื่อมันบอกแล้วนะครับ สำหรับ knob ฝั่งขวานะครับมุมอันหมุนฝั่งขวานะครับมันสิเป็นเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกต์ reverb นะครับ reverb เสียงตอนเขาเล่นนะครับ พอเขาหมุนนะครับ นี่ครับ reverb ท่วมเลยครับเนี่ย สำหรับปุ่มซ้ายนะครับ อ่าเห็นบ่ครับนี่ครับคือ filter filter คือเอ่อ ปรับแต่งโทนเสียงครับฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ ตัวสองนี่ balance ครับตัวสองนี่ balance balance เขากดเลขสองนะครับกดเลขสองปุ๊บ balance นะครับ นี่ครับ balance มันสิเป็นนี่ครับ เวลาเขาเล่นผสมเสียงนะครับผสมเสียงสมมุติตัวเทิงเป็นเสียง วาย ซี ตัวใต้เป็นเสียงแซกนะครับ ท่อนเอ่อ ท่อน intro นะครับ เล่นแต่เสียง วาย ซี นะครับเขาก็หมุนนี่เหลือแต่เสียง วาย ซี แต่ว่าเขาเปิดนี้ไว้คู่กันนะครับเปิดไว้สองอันนะครับผม บัดนี้พอ ก่อนสิเข้าท่อนร้องปุ๊บมันเล่น วาย ซี กับแซกพร้อมกันนะครับ แต่ว่าเขาอยากเล่นสองเสียงพร้อมเดียวนะครับเขาก็หมุนขึ้นมากลางๆนะครับ มันสิเล่นพร้อมเดียวนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ถ้าเขาหมุนก็สิเป็น ครับหรือถ้าหมุนมาสุดอ่ามันก็สิเป็นแต่เสียง อ่าประมาณนี้ครับผมนี่คือการใช้งานของมันนะครับผม อันนี้เอฟเฟกต์คอรัสนะครับ ตัวเทิงเป็นเอฟเฟกต์ reverb นะครับ ถ้าเราหมุนมันก็สิเป็นเสียงคอรัสให้นะครับผม อ่า ส่วนมากครับ ส่วนมากตัวนี้ที่ผมใส่มันสีผมใส่เป็น เอ่อ ฝั่งทางซ้ายที่ผมสิเอาเป็นคล้ายๆว่าเวลาเราเล่นจังหวะหมอลำนะครับ เอ่อเฮ็ดเป็นคล้ายๆสองสี่นะครับกึ่งๆสองสี่นะครับเราบ่ต้องมากดปุ่มอ่า start stop ตรงนี้นะครับผม เวลาเราเล่นสองสี่นะครับอ่าสองสี่ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ตึบๆนะครับ บางคนอ่าส่วนมากมันสิต้องได้อัน ยกมือแล้วก็กดลงใหม่นะครับแบบนี้นะฮะมันจะสิกดปุ่มเอ่อ start stop นี่ครับผม แต่ว่าผมสิใช้เป็นนะครับ เอ่อตัว อ่ะเอาเลยครับตั้งค่าเลยเนาะ กดปุ่ม all reset นะครับ all reset นะครับ ปุ่ม G นะครับผมอ่า ปุ่ม G reset reset นะครับอ่า บัดนี้เรากดปุ่มนี้ครับ async นะครับ ปุ่มตัว I นะครับตัว I ตัวนี้คือให้มันเอ่อ reset ซะก่อนนะครับ เรากด reset มันก่อนแล้วค่อยมากดเอ่อ async นะครับเข้ามาอ่ามันก็สิโชว์ทั้งเบิดเลยครับว่ามันมีให้เฮ็ดหยังแหน่นะครับผม ถ้าก็หมุนหานะครับหมุนหาหมุนหาอ่าหมุนหา อ่าสำหรับผมสิใช้เป็น เอ่อ ใส่ละ เดี๋ยวเลื่อนหาครับ นี่หรือเปล่า สไตล์นะครับนี่สไตล์มันเขียนว่าสไตล์นะครับ สไตล์นะครับ มันสิคล้ายๆเอ่อ dance นะครับ dance dance นี่ on off นะครับผม on off อ่า ตัวนี้แหละครับที่ผมใส่นะครับ เอ่อถูกต้องแล้วครับสไตล์นี่แหละ สไตล์ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าสไตล์นะครับ <laughs> ปึ๊บ ส่วนฝั่งเอ่อ ฝั่งทางขวานะครับ ฝั่งทางขวาผมสิใช้เป็น volume สำหรับเปิด audio ครับ เสียงแคนเสียงอย่างที่เราเปิดจากตรง audio ตรงนี้นะครับผมนี่ audio ตรงนี้เนาะ ผมก็สิอ่าผมสิลด volume จากเอ่อปุ่ม ปุ่ม knob ตัวนี้เลยนะครับผม เพราะเราจังบ่ได้หมุนเอ่อปุ่ม ตรงนี้นะครับผมเราจังบ่ได้หมุน cursor ตรงนี้นะครับ เวลาเราเปิดนะครับ เวลาเราบ่ได้อยู่ในหน้านี้นะครับเราก็สิบ่บ่ต้องคอยหมุนตัวนี้นะครับ ผมเราก็ออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับ เวลาเราสิเล่นนะครับ เปลี่ยนเสียงอย่างรวดเร็วนะครับผม อ่าตัวนี้ผมสิใช้เป็น Audio Volume นะครับ มีบ่มีบ่ Audio Volume มีครับนี่ Audio Volume นะครับ ส่วน Aux Audio นี่ Aux Audio นี่สิเป็นสำหรับรูเสียบด้านหลังนะครับ มันสิมีรู aux อยู่เนาะครับรู aux เสียงจากภายนอกเข้ามาเสียบเวลาเราเสียบสาย อันนี้ Audio Volume ครับกับตัวนี้นะครับ นี่ครับสองอันนี้ครับ กด Exit ออกมา นี่ครับ เรียบร้อยครับบ่ต้องไปแตะอย่างมันนะครับผมอันนี้ อันนี้คือเขาเขาเลือกในช่องที่สองนะครับ ถ้าเขาอยากเปิดเครื่องมาแล้วได้เลยเขาก็ต้อง ตั้งให้มันเป็นหนึ่งซะก่อนครับผมนี่ให้มันขอบสีดำขอบหนึ่งแล้วเขาค่อยตั้งเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งในอันเลขสองนะครับ เวลาเปิดเครื่องมาปุ๊บนี่เขาก็กด ปุ่มนี้ที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็มากดเลขสองตรงนี้นะครับ เออบางสีโดดลงมาให้นะครับ นี่ครับแค่นี้ครับเขาก็ใส่งานได้ปกตินะครับผมสองสี่นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผมสิหมุน นี่ครับเนี่ย เอาลงสุดซะก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผม นี่คือ อ่าตั้งค่าตัวนี้ครับสำหรับอันแบบที่ผมใช้นะครับกับผมก็สิใช้เป็น ตัวซองสีนะครับผมประมาณนี้ถ้าหมุนไกลก็ ต้องระวังนิดนึงนะครับ <laughs> มันอาจสีเห็นให้นักร้องลงได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ